สำหรับข่าวของน้องลิซ่าblackpink นะครับ หมดสัญญาตั้งแต่เดือนสิงหาขณะนี้ยังไม่ได้ต่อสัญญากับทาง YG Entertainment นะครับ แล้วก็ไม่ได้มาทำงานต่อกับค่ายเพลงที่มีข่าวปั่นบอกไปนะครับ หากไปย้อนดูนะครับว่าในระหว่างที่น้องลิซ่าเนี่ยเซ็นสัญญาอยู่กับทาง YG Entertainment มันก็มีแฟนๆเนี่ยบอกมาในส่วนหนึ่งนะครับว่าในระหว่างที่ไปอยู่กับ YG เนี่ย YG ค่อนข้างที่จะไม่ได้สกรีนงานที่เหมาะสมกับน้องสักเท่าไหร่ อย่างการที่ไปออกรายการทหารนะครับ ซึ่งไอดอลส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ไปครับ เพราะว่า รูปแบบของรายการเนี่ยทั้งต้องโชว์หน้าสดนะครับ จะต้องลำบากลำบนนะครับ เพราะว่า ก็ทหารนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ อย่างในกรณีนี้เป็นต้นนะครับว่าแฟนๆที่ไม่ได้สนับสนุนให้น้องลิซ่าเนี่ยต่อสัญญากับทาง YG Entertainment เขาก็ออกมาบอกว่าในตลอดระยะเวลาที่ทำงาน มันก็จะมีบางช่วงมุมที่ทางค่ายเนี่ยอาจจะไม่ได้สกรีนงานให้น้อง